ทุกคนนี่คือละมุดสีเหลืองครับเขาบอกกันว่ากินแล้วรสชาติมันเหมือนทุเรียนเลย ฟังไม่ผิดครับทุกคนนี่คือละมุดเขมรละมุดอินเดียเซียนท้อม่อนไข่ทิสซ่าหลายชื่อเรียกมากๆครับม่อนไข่หรือเซียนท้อเนี่ยเขาคือผลไม้ตระกูลเดียวกับละมุดหรือลูกพิกุลเล็กๆ สีส้มๆที่ปลูกอยู่แถวบ้านเราเลยครับมีถิ่นกำเนิดนะครับมาจากอเมริกาเหนือนั่นก็คือประเทศเม็กซิโกนั่นเองครับผลที่สุกแล้วนะครับจะมีลักษณะกดแล้วนิ่มครับตรงขั้วเนี่ยจะแห้งสนิทดึงออกง่ายแบบนี้ครับเปลือกของเขาจะบางมากๆ เมื่อสุกแล้วสามารถทานทั้งเปลือกได้เลยครับเนื้อเวลาสุกนะครับจะมีความเหนียวมันหนึบคล้ายๆ กับไข่แดงต้มหรือมันต้มครับมีกลิ่นหอมอ่อนๆของละมุดนั่นเอง ส่วนตัวรสชาตินะครับจะมีความมันๆหวานๆนะครับถ้ายิ่งทิ้งไว้นานจะยิ่งหวานฉ่ำเหมือนกินมันญี่ปุ่นต้มเลยครับบางคนบอกว่ามีกลิ่นคล้ายทุเรียนนะครับถึงหน้าตาจะแปลกประหลาดแต่ประโยชน์เขาเยอะมากๆเลยครับ เปลือกของเขามีสรรพคุณเป็นยาเย็นครับ ช่วยดับร้อนจากไข้ได้ดีมากๆ เนื้อของเขานะครับมีเบต้าแคโรทีนที่สูงวิตามินซี
อร่อย
E และ A บำรุงสายตาบำรุงสมองและผิวพรรณครับ
ดูนะ
ในประเทศไทยนะครับมีหลากหลายสายพันธุ์มากบางสายพันธุ์ก็จะออกรสชาติฝาดไม่หวานไม่อร่อยเลยนะครับ ส่วนตัวแม็กเองแล้วแม็กว่ามันก็คล้ายๆทุเรียนนะครับ แต่เดี๋ยวไปลองให้แม่รีวิวดีกว่าว่าแม่จะพูดว่าไงบ้างครับ
นั่งยิ้มรอเลย
เป็นหนูทดลองยามแล้ว
<laughs> อ่ะมาเลย
นี่หยัง
เคยกินอยู่แล้วอันนี้แม่เขาเคยกินอยู่แล้วแต่เราจะให้ทุกคนลองฟังรสชาติที่แม่รีวิวนะอันนี้ถือว่าเป็นนักรีวิว <laughs> อ่ะอันนี้แม่เรียกอะไร ห้องหยัง
นี่
เจ้า
อันนี้อันเซียนท่อ
เสียนท้อแม่เรียกเซียนท้อนะจริงๆแล้วมันคือ
หม่อนไข่
จริงๆแล้วเซียนท้อจริงๆแล้วมันคือม่อนไข่ <laughs> แล้วมีชื่ออีกไหม
ละมุดอินเดียแหละ
อ่ะไหนลองกินแล้วลองรีวิวดูซิว่ารสชาติเป็นยังไง
อันนั้น ทำไมกินนี่กะ
เจ้ากินนะครับ เป็นจะได อ่ะไปกินกับยาย
กินกับยาย <laughs> มันจิกนู่น
<laughs>
มันก็ล้ำอร่อยล้ำ
รสชาติเป็นไง
มัน กินเหมือนนั้นนึกถึงทุเรียน
ถึงทุเรียนแล้วอะไรอีก มันแล้วอะไรมีอะไร
มันเหนียวเนื้อหวาน ล้ำล้ำ
อร่อยนะแต่กินคำเดียวเลยไม่ยอมกินเลย
อร่อย จริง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 
<laughs> อร่อยไหม
อร่อย
โอเคไหนยิ้มให้กล้องหน่อยยิ้มให้กล้องหน่อยยิ้มสวยๆ <laughs> ยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆกล้องหน่อยยิ้ม <laughs> นะนี่คือละมุดอินเดียนะจริงๆแล้วมันเป็นผลไม้หากินยากนะครับส่วนใหญ่จะเห็นมีปลูกทางภาคเหนือกับภาคอีสานเนาะนะครับหลายๆคนอาจจะไม่เคยกินนี่จริงๆแล้วอร่อยมากเลยนะแม่เนาะที่บ้านเราชอบกินมากครับแล้วก็ปลูกยากมากนะครับใครเคยกินไม่เคยกินลองคอมเมนต์บอกกันมานะครับตัวนี้นะละมุดอินเดียหรือว่าม่อนไข่เซียนท้อบักไข่นั่นเองชอบไหมแม่
อร่อย ชอบ
ชอบ
อร่อย
ทุกอันน่ะชอบ
ชอบทุกอย่างแหละ
<laughs>